สวัสดีครับวสินทร์ duck group ครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องขั้นตอนการสมัครใช้งาน duck pay นะครับเริ่มต้นจากการที่ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่อง duck pay และรายละเอียดของผู้ให้บริการ QR Payment เจ้าต่างๆ รวมไปถึงเงื่อนไขในการสมัครขอใช้บริการนะครับหลังจากที่เราได้ข้อมูลครบถ้วนดีแล้ว จึงค่อยตัดสินใจทำการสั่งซื้อครับ 2. ให้ลูกค้าทำการยืนยันการสั่งซื้อ โดยการชำระเงินตามรายละเอียดที่ลูกค้าได้รับในเอกสารเสนอราคา 3. หลังจากที่คุณลูกค้าทำการชำระเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ทางลูกค้าจะสามารถสมัคร merchant ได้ โดยแนะนำให้ลูกค้าทำการสมัคร merchant เข้ามาภายใน 7 วันนะครับ หลังจากที่ได้มีการชำระเงินเข้ามาแล้ว หลังจากที่ได้รับการอนุมัติทางบริษัทจะทำการจัดส่งติดตั้ง ตามที่ได้ตกลงในเอกสารเสนอราคา ภายใน 30 วันทำการนะครับ นับตั้งแต่วันที่ได้รับอนุมัติจากผู้ให้บริการ ก็ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับสำหรับการสมัครขอใช้งาน duck pay เบื้องต้น แต่ก็จะมีรายละเอียดสำหรับการสมัครขอใช้งาน merchant แต่ละผู้ให้บริการซึ่งแตกต่างกันออกไป ซึ่งอาจจะขออนุญาตยกไปเล่าในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถกดติดตามกด Subscribe หรือว่าติดต่อเข้ามาทาง Facebook Fanpage ของบริษัทที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณครับ